ครับเรียนท่านประธานท่านนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ 1/2568 นะครับ ประชุมวันที่ 10 นะครับเรียนไปวาระการประชุมครับระเบียบวาระที่ 1 ครับ เรื่องที่ประธานแจ้งที่ประชุมทราบขอเรียน
ค่ะสวัสดีท่านอีกครั้งนะคะ ค่ะก็เรียนท่านนายก ก็ในระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานะคะเราก็เห็นการเติบโตของเศรษฐกิจนะคะที่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นแล้วก็ นโยบายการกระตุ้นต่างๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นมาจากการส่งออกนะคะแล้วก็การท่องเที่ยวนะคะเป็นเครื่องมือสำคัญค่ะกระทรวงการคลังนะคะได้ประมาณว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2568 นะคะน่าจะเติบโตร้อยละ 3นะคะแต่รัฐบาลเชื่อว่าด้วยศักยภาพของเศรษฐกิจไทยค่ะแล้วก็ความตั้งใจในการทำงานของทุกกระทรวงนะคะจะทำให้ ร่วมกันกับเอกชนเนี่ยน่าจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้โตมากกว่าร้อยละ 3ได้ค่ะแล้วก็ด้วยเหตุผลข้างต้นนะคะเพื่อให้เกิดโมเมนตัมของการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นจึงเป็นที่มาของการประชุมในวันนี้เพื่อที่จะร่วมกันคิดแล้วก็หา ทางหาเสนอโครงการการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานต่างๆค่ะแล้วก็ต้องปฏิบัติภายใต้กฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ขยายตัวมากกว่าร้อยละ 3นะคะเพื่อวางรากฐานในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเชิงโครงสร้างในระยะยาวไปพร้อมๆกันด้วยค่ะจึงขอให้ทุกท่านค่ะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อขับเคลื่อนโครงการต่างๆค่ะขอเปิดประชุมค่ะเชิญท่านเลขาค่ะ
ครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับผม1 2ครับครับผมพร้อมครับ1 2อีกภาพครับพร้อมครับ1 2อีกภาพครับ1 2ครับ
รูปที่สองค่ะ เปลี่ยนคนถือเด้งนะคะ เหมือนกัน 1 2 3อีกรูปหนึ่งค่ะรูปสุดท้ายพร้อมนะคะ1 2 3
สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นการมาที่กระทรวงทรัพย์เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้พบกับทุกท่านนะคะ แล้วก็เหมาะกับเป็นกระทรวงทรัพย์มากๆนะคะเขียวชอุ่มเลยเข้ามา ค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอสวัสดีหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านอีกครั้งนะคะ กว่า 275,009 ล้านบาทนะคะ งบลงทุน 932,402 ล้านบาทนะคะ แล้วก็งบลงทุนรัฐวิสาหกิจ 253,545 ล้านบาทนะคะ แต่ภาพรวมการเบิกจ่ายงบลงทุนอยู่ที่ 28.12% นะคะ ต่ำกว่าเป้าหมาย ครึ่งหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นหน้าที่ของทุกท่านนะคะที่ต้องช่วยกันกำกับแล้วก็เร่งการเบิกจ่ายงบลงทุนนะคะเพื่อที่จะได้บรรลุเป้าหมายแล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้น GDP ของเราด้วยนะคะโดยที่สำคัญก็มีทั้ง3กระทรวงแล้วก็5กรมนะคะซึ่งได้รับการจัดสรรงบลงทุนมากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงเกษตรนะคะแล้วก็รวมถึงรัฐวิสาหกิจด้วยดิฉันขอให้หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะได้ ใช้ผลการเบิกจ่ายงบลงทุนเป็น KPI ในการประเมินผลการทำงานของอธิบดีกรมและหัวหน้าหน่วยงานที่กำกับต่อไปค่ะแล้วก็ในวันนี้นะคะเนื่องจากว่ามาประชุมที่กระทรวงทรัพย์แล้วนะคะก็ขอฝาก มาตรการเชิงรุกไว้นะคะว่าในการรับมือกับปัญหาที่มาต่อเนื่องทุกปีไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งปัญหาของเรื่องฝุ่นควันนะคะแล้วก็ปัญหาเรื่องน้ำป่าไหลหลากที่ดินและดินโคลนถล่มนะคะสำหรับปีหน้าไว้ล่วงหน้าเลยเพราะว่าพอถึงเวลาเกิดเหตุแล้วนะคะก็จะได้ลดความเสียหายต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็ต่อจังหวัดนั้นๆต่อประเทศของไทยของเราด้วยนะคะก็ขอให้เตรียมการอยากให้เตรียมการเป็นทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวไว้ค่ะเพราะว่าไม่อยากให้เมื่อเกิดปัญหาแล้วนะคะก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นแล้วเราก็ต้องเสียในเรื่องของงบประมาณการซ่อมแซมการเยียวยาไปอีกมากมายถ้าเราสามารถป้องกันไว้ก่อนจริงๆการเคยพูดอยู่ทุกเวทีนะคะว่างบของการเยียวยาหรือการซ่อมแซมเนี่ยไม่ได้จะเป็นปัญหาเลยทั้งสิ้นแต่ยังไงก็ตามเนี่ยพี่น้องประชาชนที่ต้องผ่านเรื่องหรือผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันประเมินค่าไม่ได้นะคะอันนี้ถ้าเราสามารถทำให้ตรงนี้เนี่ยมันลดลงได้ก่อนที่ต้องไปเสียค่าเยียวยาที่หลังเนี่ยตัวดิฉันเองคิดว่ามันคุ้มค่ากว่าเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำได้ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันในเรื่องนี้อย่างเต็มที่แล้วก็จะมีในเรื่องของอีกเรื่องที่อยากฝากไว้นะคะจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำระยะยาวนะคะทั้งเรื่องน้ำประปาน้ำบาดาลแล้วก็น้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคนะคะรวมไปถึงน้ำที่ต้องใช้เป็นในภาคของอุตสาหกรรมค่ะที่จะต้องจัดการเรื่องนี้ให้อย่างดีนะคะเพื่อจะได้แก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเกษตรกรที่จะมีปัญหาในเรื่องนี้ค่อนข้างมากก็ขอให้มีการเตรียมการแล้วก็วางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวต่อไปค่ะอันนี้ก็ขอให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็มีอะไรอยากจะให้ทางตัวดิฉันเอง support นะคะก็บอกกันได้แล้วก็นัดนอกรอบได้เช่นกันนะคะจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะก็ประมาณนี้สั้นๆค่ะเชิญท่านเลขาต่อเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีครับสำหรับการประชุมครั้งนี้ครับมีผู้เข้าร่วมประชุม 42 ท่านนะครับเป็นหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่า
เรามีทั้งหมด 10 ส่วนราชการนะครับ 3 รัฐวิสาหกิจ 2 องค์กรเอกชน มีแค่การทั้งสิ้นอาจจะมี1 คนเศษๆนะครับ
ประชุมคณะกรรมการ กำกับการดำเนินงานในการเข้าเป็นสมาชิก OECD ของประเทศไทยครั้งที่1/218นะครับจะมีวาระนะครับเรื่องที่1ครับเรื่องที่ท่านประธานแจ้งที่ประชุมครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะแล้วก็เศรษฐกิจการพัฒนาหรือ OECD ของประเทศไทยนะคะ ในวันนี้นะคะการประชุมคณะกรรมการนัดแรกนะคะก็จะเป็นการประชุมแนวทางการกำกับการเข้าเป็นสมาชิกของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะจะรายงานความคืบหน้าต่างๆว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้วขอเชิญทางฝ่ายเลขาค่ะ
ครับขออนุญาตไปเรื่องเพื่อทราบนะครับเรื่องที่1เป็นคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณาลงนามคำสั่งนี้เมื่อวันที่28 ตุลาคมนะครับ2517นะครับโดย องค์ประกอบของคณะกรรมการก็จะมีทางท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับมีท่านรองนายกรัฐมนตรี2ท่านนะครับเป็นรองประธานมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับแล้วก็จะมีทางผู้ทรงคุณวุฒิ